อะไรเนี่ย สุ่ม Robux เหรอเนี่ย เฮ้ย ฉันได้ infinity เลยเหรอ
สนใจเข้ากลุ่มเราไหม
สนใจสิ
เราขอชวนเพื่อนคนใหม่เข้ากลุ่มได้ไหม
ได้
ได้
เรามาแนะนำตัวกันดีกว่า เราชื่อข้าวหอมอายุ 13 ปี
เราชื่อ
เราชื่อเจี๊ยบอายุ10 ปี
จะพูดแทรกทำไม
เรื่องของกู
อ้าว อีนี่
งั้นฉันแนะนำตัวแล้วนะ ฉันชื่อภูตะวัน อายุ 11
เราชื่อภูผาอายุ10 ปี
นั้นทีนี้เรามาบอก Robux กันดีกว่า เรามี Robux อยู่ 300
เรามี Robux อยู่151
เรามี Robux อยู่ 350 นะ
เรามี Robux 400
เราไปเล่น map 3คนดีไหม
นี่นายจะบ้าหรือกลุ่มเรามี4 คนนะ
ก็ไม่ต้องให้ไอ้ภูตะวันเล่น455
แล้วแม่อะไร
Map 99คือในป่า
ว้าวแม่โปรดเลยไปดีกว่า
ทำไมนายไม่ไปล่ะ
ทำไมตอนที่นายบอก Robux ถึงต้องพูดว่าเอิมด้วย
ที่จริงแล้วฉันมี Robux infinity นายเอาไหมล่ะ
ไม่เป็นไร เฮ้ย ในบัญชีฉันมี Robux infinity
เมื่อไหร่ไอ้ภูผามันจะมา
ใช่ใช่ พูดปุ๊บมาปั๊บ
ขอคุยกับคุณตะวันหน่อย
ได้
นายเป็นคนให้ Robux infinity กับฉันใช่ไหม
ใช่
ไปคุยอะไรกันมา
จะบอกทำไม
นี่นายฉันขอพูดอะไรหน่อยนะไอ้ภูตะวันรู้จักสภาพหน่อยแล้วน่าจะมีสวน Robux มากกว่านะฮ่าฮ่าดูแต่งตัวสีแต่งตัวจนมากเลยไม่มีวันที่แกจะได้ Infinity หรอกนะฮ่าฮ่า